ส่วนท่านี้นะคะก็จะเป็นท่าที่ทำให้ขาของเราเนี้ยกระชับนะคะ แล้วก็ก้นของเรากระชับเหมือนก้นเด็กนะคะ ท่านี้ ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่จะทำให้ขาขาของเรากระชับก้นกระชับเหมือน เหมือนก้นเด็กนั่นเอง นะคะ มันก็จะ แม่ลินจะทำข้างละห้านาทีนะคะ โดยแต่ละครั้งที่แม่ลินยกขาขึ้น แม่ลินจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งนาที หรือคุณทำใหม่ๆ คุณก็จะทำเท่าที่คุณทำได้นะคะ ท่านี้จะทำให้เราตึงขาหน่อย ถ้าใครทำทุกวันไม่ไหวก็ทำวันเว้นวันนะคะ ก็จะ เห็นไหมคะ เห็นไหม แม่ลินก็จะทำท่าอย่างนี้ แล้วก็ยกขาให้ สูงที่สุดนะคะ ให้สูงที่สุดให้ขาของเราตึงที่สุดค่ะ เนี่ยเขาจะ ลด โคนขาให้กระชับ แล้วก็ก้นของเราก็จะกระชับเหมือนก้นเด็กนั่นเอง ใครทำใหม่ๆก็ทำเท่าที่ทำไหวนะคะ ส่วนของแม่ลินแม่ลินจะทำข้างละประมาณห้านาที แล้วก็ทำไอ้ข้างละนาที แล้วก็ทำไว้ ข้างละห้านาทีนะคะ โอเค โอเค ก็จะลดต้นขา